สวยงามตามท้องเรื่องจริง
เสื้อพี่นุ้ยสวยมากเลยพี่
ๆอืม
จริง
จัดขนาดนี้ชมเสื้อพี่นุ้ยเลย
นี่สไตล์ใหม่อะน้อง
เขาเรียกอะไร
ทำไปเรื่อยๆ
เขาเรียกว่า
สบายๆ warm ๆอะไรอย่างงี้
ชุดวอร์มแบบใส่เที่ยวก็ได้อยู่บ้านไปไหนก็ได้
ใช่ ใช่เน้นสบายสไตล์ เจ บี เค
พี่ต้อยติดไวเลสแล้วนะ
เอาพี่ต้อยมาพอดีเลยมาพี่ ต้อยสวัสดีพี่
อืม
จะว่าทำไมก็เจอกันอยู่
เออ
เป็นไงเป็นไงไป work มาเป็นไง
อ๋อก็ห้าปีอะพี่นุ้ย Work and Travel
เอ้ย หมายถึงเวิร์กช็อปพี่
เวิร์กช็อปอะ
ไปเวิร์กช็อปมา
Workshop
อย่างพี่ยังไม่น่า work หรอกน่าเอากับข้าวกองไปเวฟเรากลับบ้าน แต่งตัวเป็นโค้ชบอลเล่อะไรอะไรเนี่ย
อำกันเนี่ยเออ
เป็นไงไปเวิร์กช็อปมา
ไม่ใช่ก็ไปเวิร์กช็อปมามีนักเรียนที่มาเข้าคลาสเนี่ย
อ่า
ยี่สิบห้าคน
เออ
โอ้คนมา
เออ
ดูเยอะมาก
แล้วเป็นไง
เขาถามว่าไอ้ไอ้เรื่องที่อำอำกันเนี่ยในรายการเราเนี่ยเรื่องจริงไหม
พี่ตอบไปว่า
ต้อยก็ตอบไปดิว่ามันคือเรื่องไม่จริง
อะไรอะ
เออ
ตั๊กเอาจริงนะพี่ก็ไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือไม่จริงเรื่องที่ตั๊กใส่ชุด ออกกำลังกายไปเที่ยวหมอนวดเนี่ย พี่ก็ไม่รู้นะ
มันคือเรื่องอำกัน
หน้าแดงอย่างนี้
เออ
ก็ไฟมันส่องมาไฟมันส่องมา
พี่นุ้ย
ไอ้เหี้ยไฟก็ส่องกูไม่เห็นแดงเลย
กลายเป็นคนเชื่อ
แล้วคนก็เชื่อ
แล้วเราก็ปฏิเสธไม่ได้
แล้วผมก็ไม่รู้ผมก็เอ้ยเรื่องมันอ้ำผมก็ต้องปฏิเสธเป็นแบบนี้ไงแจ๊
อันนี้จะบอกผมผมผมอันนี้พูดถึงบอกทุกคนเลยนะย้อนกลับไปไม่รู้กี่ปีจนถึงณวันนี้
อ่า
ยังถามผมอยู่นะสุพรรณจริงไหมอันนี้พูดเลยอันนี้อำอันนี้คือเรื่องจริงให้ผมตายดับเลย
อ่า สาลี่คืออ้ำ
น้องมันผมไม่อยากไปให้น้องเป็นเป็นมลทิน
สาลี่ ปัจจุบันนี้ก็มีคนตะโกนอยู่แล้ว
เออ
สาลี่สาลี่สาลี่ยังไม่ใช่เรื่องจริงมันถูกกุขึ้นมา
เออ
โดยคนโดยผู้เชี่ยวชาญความกระล่อนเนี่ยคนเลยเชื่อ
แล้วมันมีเรื่องจริงไหม
อุบลเรื่องจริง
อุ้ยอุ้ย
ยอมรับ
อุ้ยอะไรอะแดกหนุ่มกัญชัยเข้าไปไงเนี่ยบอกอุ้ยอุ้ย ก็เรื่องจริง
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เขามีบัตรแล้วไปตายแล้ว เดี๋ยวนี้เขามีบัตรไปตายแล้วส่วนพี่พุทธะอุ้ยขนลุก ขนลุก
พูดแล้วขนลุก
เอาถ้าอย่างนี้เราโกหกไปหรือว่าพูดความจริงไปคนก็ไม่เชื่อละแล้วจะเอาอะไรมาเป็นหลักฐานพิสูจน์และใครมายืนยันว่าเฮ้ยเขาอำกันไม่ใช่เรื่องจริง
วันนี้นะผมเชิญอาจารย์มาท่านหนึ่งอาจารย์ท่านนี้เป็นนักวิเคราะห์ การพูดท่าทางลักษณะท่าทางของเราเนี่ยแล้วเขาจับพิรุธจับผิดได้เลย
อย่าบอกว่าอาจารย์เอากระโถนมาด้วยนะ
ไม่ใช่อาจารย์เบียร์
อาจารย์เบียร์
อ๋อ
ผมอะเป็น เอฟ ซี ผมติดตามอาจารย์แล้วก็เวลาอาจารย์ไปออกรายการไหนเนี่ยผมก็ชอบดูเขา
อ่ะ อ่า
เออแล้วก็คิดว่าวันหนึ่งถ้าเกิดว่ามันมีเรื่องอะไรที่ต้องมาวิเคราะห์พวกเราเนี่ยก็เผอิญว่าผมไปคลาสนี้แล้วเด็กๆเขาถามใช่ไหมว่ามันเรื่องจริงไหมผมก็เลยเชิญอาจารย์
แล้วส่วนมากวิเคราะห์มาเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ที่อาจารย์วิเคราะห์ถูกเนี่ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เอากลับไปเลย
อ่ะ ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก็พลาดติต้อย
ไม่พลาดพี่นุ้ย เอาให้รู้ไปเลยวันนี้
ไม่เลยเอากลับไปเลยของกู
กินปากพี่กลับไปก่อนดีกว่าป่ะ
ทำไมพวกเราต้องมาเจออะไรแบบนี้วะ
ไปกลับไปเลยไป
พี่หลุยเธอเป็นสุดท้ายได้ไหมอะ
เอากลับไปเลยพูดอะไรตักเอากลับไปเลย
อะไรวะ
เดี๋ยวอาจารย์มาเจอ
เฮ้ยมึงอย่ากลับไป
เอามึงฟังเอากลับไปเลยบอกมัน
กลับไปเลย นี่มึงอย่าทำให้กูเครียดนะต้อยเชื่อพี่ไหวแล้ว
โอ้นี่แม่งขนาดกินลอยๆนะ
เอากลับไปเลย
อำนี่อำนี่อำ
อาม
อัม
เดี๋ยวให้อาจารย์วิเคราะห์
อัม
อามอามเนี่ยอาม
คนดู ผมเอาพี่หลุย
เอออาม
พี่หลุยก็อัมไม่แม้น
เนี่ย เนี่ยก็มันเป็นมึงไงน้องกูยังไม่เห็นมีอาการแบบนี้เลยใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมแจ๊ด
อ่ะ
ใช่ป่ะแจ๊ด
งานไหนใจ
ใช่ไหมแจ๊ดเนี่ยไหมแจ๊ดไม่เห็นมีอาการเลย
พี่หลุย
เนาะเนาะเนาะ
จ้า
พี่กินกินของแบบพวกเราเราโอ้โห
พี่ต้อยไปตามมา
เอาเดี๋ยว
ไปไปตามมา
ไปเชิญอาจารย์มาเชิญอาจารย์มา
เดี๋ยวเชิญอาจารย์นะ
ไปไป
อาจารย์เชิญครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้ย
สวัสดีครับอาจารย์
อาจารย์ตริน
อาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์
โอ้โหหล่อเลย
อาจารย์
ครับ
เดี๋ยวฝากวิเคราะห์เรื่องของแก๊งก็มาดิครับของผมแต่ละคนหน่อย
ได้ครับ
ว่าสิ่งที่อำกันในเรื่องจริงไหมเอาแบบไม่ต้องกักเลย
อืมได้
เดี๋ยวนะก่อนจะวิเคราะห์อาจารย์ขอขมาอภัยด้วยอาจารย์ผมถามอาจารย์หน่อยว่าอาชีพของอาจารย์หรือว่าการทำงานของอาจารย์เขาเขาเรียกว่าอะไรคืออะไรครับ
ครับ เรียกว่านักอาชญาวิทยาครับ
อาชญาวิทยา
ครับศึกษาเกี่ยวกับอาชญากรรมในทุกมิติครับไม่ว่าจะเป็นเหยื่อหรือผู้กระทำผิดแต่งานหลักๆคือหาสาเหตุของการกระทำผิดตั้งแต่ครั้งแรก
เอ้ถ้าอย่างนี้ก็แบบว่าจะไปจับผิดจับอะไรก็เข้าเครื่องจับเท็จก็ได้ไม่ใช่เหรออาจารย์
เครื่องจับเท็จที่ดีที่สุดในโลกคือมนุษย์ครับเพราะว่าเครื่องจับเท็จทั่วไปเนี่ยหรือที่เราเข้าใจว่ามันเป็น lie detector เนี่ยมันคือเครื่องวัดระบบประสาทอัตโนมัติของมนุษย์การเต้นของหัวใจอัตราการเหงื่อออกที่มือนะครับที่ขาที่เท้าม่านตาขยายอัตราการกระพริบตาหรือชีพจรที่เต้นครับตามเส้นเลือดแดง
นี่ดูละเอียดขนาดนั้นเลยแหละฮะพวกเราอย่างเราเราไปดูเนี่ยอาจจะไม่รู้แต่อาจารย์นี่สามารถมองแล้วก็รู้ทันที
จริงๆถ้าเป็นจับโกหกแบบสดอย่างเงี้ยครับก็จะใช้สมาธิใช้โฟกัสมากกว่าการดู footage เพราะว่า footage หรือคลิปวิดีโอที่เราได้มาจากผู้สื่อข่าวเนี่ยเราสามารถย้อนดูทำ slow motion แล้วก็ซูมเข้าซูมออกดูเฉพาะตาดูเฉพาะกล้ามเนื้อปากแต่ถ้าในรายการสดผมจะต้องมีสมาธิดูทั้งหมดในครั้งเดียวกัน
ถ้าเกิดสมมุติว่าต้องไปเจอกับคนที่แบบ มีความกระล่อนสูงอย่างเงี้ย
ครับ
พูดจาเก่งๆอ่ะแล้ว
พูดให้คนเชื่อ
อ่าใช่อ่ะแล้วอาจารย์จะจับได้เหรอฮะ
ส่วนใหญ่มิจฉาชีพเป็นคนที่มีวาทศิลป์สูงอยู่แล้วครับ
อ้าว
มิจฉาชีพจะพูดเก่งกว่าคนทั่วไปถ้าเราพูดเก่งเราก็มีความโน้มเอียงไปทางมิจฉาชีพมากกว่า
นั้น
มึงไม่รอดวันนี้มึงไม่รอดวันนี้
อ่ะงั้นวันนี้ฝากอาจารย์
ผมก่อนเลยอาจารย์อยากจะถามอะไรผมผมจะตอบ
มีสิ่งที่สงสัยในตัวพี่นุ้ยไหมครับว่าอันเนี้ยพี่นุ้ยทำจริงหรือไม่จริง
ถามได้เลยเดี๋ยวพี่จะตอบไปว่า
เรื่องที่เราอำกันนะ
จริงไม่จริง
ถามพี่ถามไปด้วยปัจจุบันเนี้ยยังแอบเงินเมียอยู่ไหมปัจจุบันนะณปัจจุบันเนี้ย
อ่ะ พี่นุ้ยครับ
เออยังเล่นกระทรวงการคลังกูเลย
เงินเดือนเงินเดือนที่ได้มามีแบ่งสรรปันส่วนไหมครับ
อ่าก็จะมี ซื้อของบ้าง
พี่นุ้ย
เฮ้ย
มึงไม่ต้องอาจารย์แล้วมึงมึงเออเนี่ยกูก็รู้นะ
ปล่อยอาจารย์ดิ ไม่อาจารย์เขาอาจจะเชื่อกันได้ว่าหนูพูดไม่จริง
อ่า
หลอกล่อ
อ๋อโอเคโอเค
พูดจริง
หลอกล่อพี่ด้วยว่าเดี๋ยวครับ
อ๋อ
ผมได้มาเนี่ยจริงๆแล้วผมใช้เงินเหมือนกระเป๋าเดียวกัน
ครับ
นะผมได้เยอะผมก็จะแบ่งให้เขาบ้างผมก็จะมีค่าใช้จ่ายของผมไปเที่ยวพักผ่อนบ้างไปเต็นท์บ้าง
ครับ ไอ้เที่ยวพักผ่อนนี้ยังไงนะครับ
พักผ่อนก็คือไปกางเต็นท์
อ่าอย่างเดียวเหรอครับ
กินลมชมธรรมชาติอะไร
มีบิลให้เมียทุกครั้งไหม
เอ่อผมไม่ค่อยไปไหนไม่ค่อยขอบิลจ่ายอะไรเสร็จเรียบร้อยก็คือจ่ายไปเลยไม่ได้ค่อยเก็บบิล
มีสิ่งมีสิ่งที่จ่ายไปแต่โกหกว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งไหมครับ
มีสิ่งเอ่อมีมีมีซื้อเต็นท์แพง
อ่า
มีซื้อเต็นท์แพง
อันนี้รู้เลยพี่
อ่าอ่า
พี่ พี่นุ้ย บางทีอ่ะพี่ไม่ต้องเอาหมดพี่
เออ
เดี๋ยวเพื่อนเขาไม่รู้เลยมันบันไลพี่
เดี๋ยวเราไปโกหกอาจารย์ไม่ดีนี่เขาระดับครูบาอาจารย์แล้ว
เอาแล้วที่โกหกพี่ตั๊กไปอ่ะ
มามอบตัวกับอาจารย์
ฮะ
แล้วที่โกหกพี่ตั๊กไปอ่ะ
อันนี้ก็ก็อย่าไปแชร์คลิปนี้ให้เขาดูสิบางทีมันสามหมื่นผมบอกว่าแค่เออหมื่นแปดอะไรอย่างเงี้ย้
โอ ก็โกหกเยอะอยู่นะครับอันนี้พี่นุ้ยก็ชอบโกหกนะเนี่ย
แต่แต่ ครั้งเดียวอันนั้นครั้งเดียวให้เต็นท์ครั้งเดียว
อ๋อก็ถือว่าโกหกไง
นอกนอกนั้นเป็นสินค้าอื่นใช่ไหมครับ
เป็นสินค้าอื่นก็มีเต็นท์มันก็ต้องมีโต๊ะมีเก้าอี้ตะเกียง
ก็คือโกหกราคาราคาทุกชิ้นไหม
คือบอกต่ำกว่าในราคาที่ผมไปซื้ออะถ้าผมบอกแพงเขาจะไม่ให้ซื้อ
อ่า
แค่นั้นเองฮะอาจารย์
อันนี้คือโกหกทุกครั้งอย่างนั้นอ่ะ
คือ
เพราะว่าการโกหกเนี่ยกับการพูดไม่หมดมันคือเรื่องเดียวกัน
เรียก อ่าผมโกหกประมาณได้ของครบอ่ะ ทั้งชุดอ่ะทั้งเต็นท์ทั้งโต๊ะเก้าอี้ตะเกียงอะไรกันในเต็นท์เตียงนอนอะไรคือโกหกมาตลอด
สงสัยสงสัยเทปที่ออกไปคงได้นอนเต้นที่ซื้อ
จริง จริงๆอ่ะสิ่งสิ่งที่ที่พี่นุ้ยทำอ่ะมันทำเป็นประจำต่อเนื่องใช่ไหม
ไม่ฮะทำทำประจำต่อเนื่องไม่ทำช่วงที่ผมเอ่อไปออกออกเต็นท์
งั้นแสดงว่าซ่อนเงินเมียไม่จริงเขาพูดว่าไม่จริงในการซ่อนเงินเมียประโยคนั้นถูกต้องแต่จริงไม่ใช่ซ่อนครับคือโกงเงินเมียแบบอื่น
ครับผมเนี่ยอันนี้ยอมรับอันนี้ยอมรับ
อ่าเพราะว่ามันเหมือนขอออกบินสองใบอ่ะ
อ่า
แต่ถ้าจะให้พูดว่าโกงเงินเมียไหมเอาเงินไปซ่อนไม่ได้ทำฉะนั้นการพูดประโยคนี้พี่นุ้ยก็จะพูดได้เต็มปากว่าไม่เคยแต่ว่ามันเป็นการพลิกคำพูดไงเป็นการใช้ภาษาอย่างอื่น
อ่า
เราทำแบบอื่น
เขาเรียกว่าดิ้น
ดิ้นครับปลาไหลใส่สเก็ต
อันนี้แหละ อันนี้อันนี้น้องสงสัยจริงๆนะ
เออว่ามา
ว่าที่ที่แม่ตั๊กมาพูดเนี่ยที่แม่ตั๊กแปรงฟันไอ้เรื่องแปรงฟันที่ผมไม่เห็นก็อำกันเนี่ย อันนี้จริงๆคือแม่ตั๊กแม่ตั๊กอำเหรอวะ
เนี่ยอาจารย์เขาไม่รู้นะอาจารย์เขาไม่รู้
พี่นุ้ยเล่าให้อาจารย์ฟัง
คือ คือพี่นุ้ยอ่ะเขา เมียเขาแปรงฟันอยู่แล้วรอจะอาบน้ำ พี่นุ้ยเขาเข้ามา แล้วก็น้ำพริกกุ้งเสียบเลยข้างหลังเลย อันนี้จริงไหมว่าเขาโกหกเปล่าหรือว่า
เออมันมัน
ถามนี่
อันเมื่อกี้เมื่อกี้มีอาการประหม่าในการตอบคำถามผมว่าเรื่องนี้มีมูล
เอ่อไหนๆถามแล้วก็บอกไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เขาจะวิเคราะห์ผิดพลาดก็ก็บอกไปเลยว่าช่วงนั้นผมคือทำเวลา คือช่วงนั้น งานเขาเยอะอะไร วันครั้งเดียวครับอาจารย์แค่ครั้งเดียว แค่นั้นเองครับ
เราเราไม่อยากรู้จำนวนครั้งอยากรู้ว่าเคยไหมครับ
เคยครั้งเดียวครับ
อ่า
ครั้งเดียว
ก็คือเคย
ครับอาจารย์บ้างอาจารย์จะมานั่งนี้เพราะว่าอาจารย์ใกล้ๆนี้เออมองหน้าอาจารย์เขา
ครับถามได้เลย
อันนี้โดนกล่าวหาอะไรมาครับ
เคยช่วยตัวเองครับ
บางทีลูกเมียไม่อยู่ไง
แจ๊ดช่วยตัวเองครับ
ก็ต้องช่วยตัวเอง
อ้าวมันก็ปกตินี่
ไม่รู้เขาเขาโกหกหรือเปล่า
วันเกิดแม่ยายใช่ป่ะ
คืองานวันเกิดแม่ยาย
อ่า
แล้วทุกอย่างเนี่ยงานเนี่ยพร้อมไปหมดแล้วนะแต่รอพิธีกรก็คือแจ๊ดขึ้นไปข้างบนเขาก็เห็นว่าบรรยากาศดีก็เข้าห้องน้ำนาน
หมายถึง ก่อนที่จะเป็นพิธีกรบรรยากาศดี
ก่อนจะลงไป
ก็นอน เต็มที่เลยทีนี้คนมันตกใจเมียเคาะประตูไอ้แท้แท้ทำไรอ่ะ ขี้ขี้มึงขี้แล้วมึงเปิดน้ำทำไม มึงชักปะเนี่ยผมก็เงียบไปตกใจทีนะ
จะตอบยังไงจะตอบยังไง ก็เลยพูดไป
ถ้าไม่ตอบเท่ากับเป็นคำตอบให้เขาไปแล้วว่าเรา ผมก็เงียบ มึงนะมึงยังมีอารมณ์มาอย่างนี้เหรอเขาจัดงานเขารอมึงอยู่คนเดียวเนี่ย ผมก็จินตนาการว่านี่เนี่ยปากไม่ดีมันต้องไปพูด กับใครแน่ๆก็ขึ้นไปเป็นพิธีกรแล้ว ช่วงผมเดินไปผมเห็นหน้าคนนู้นคนนี้มองผมยิ้มยิ้มเอาแล้วอายก็อายนะอายมากเลย ตัดสินใจจับไมค์เปิดไมค์ปั๊บอ่ะวันนี้ก็ขอโทษนะฮะที่ทุกท่านรอนานนะครับพอดีพิธีกร นานไปหน่อยนะครับ พูดแต่เขาหัวเราะกันเนี่ยแต่ใจอายอยากจะกระโดดลงมาจากชั้นสามเลย อยากตายเลยตอนนั้น
ครับเมื่อกี้ตอนเขาเล่าครับเขามองขึ้นไปข้างบนการมองข้างบน eye direction มันคือการเขาเรียกว่า recall memory หรือการดึงภาพความทรงจำกลับมาแสดงว่าเรื่องที่เขาเล่าเมื่อกี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงใช่
น้องบอลเขาบอกว่าเขาเป็นคนชอบทำบุญ
อ่า
ผมไม่รู้ว่าทำจริงไม่จริงเพราะว่าก็
สร้างภาพเปล่า
สร้างภาพ
เออ
งั้นเล่าให้ฟังหน่อยครับอ่าทำบุญที่ไกลที่สุดเดินทางลำบากที่สุดคือที่ไหน
อย่าใช้คำว่าไกลที่สุดหรือว่าลำบากที่สุดคือถ้าเราเจอ
อืม
ถ้าเรารู้สึกอยากทำ
อืม
เราก็จะทำหรือว่าบางทีไม่จำเป็นต้องเป็นพระ
อืม
หรือว่าบางทีแม่คุณอย่างเงี้ยยกตัวอย่างแม่คุณตัก
ครับ
ผมไปเจอแบบขายของอยู่หรือว่าอะไรเงี้ยถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ย
อยากช่วย
อยากซื้อของ
อืมอุดหนุนอุดหนุน
เราซื้ออุดหนุนหรือว่าคือถ้าคุณลำบากพี่กันเราช่วยแต่ถ้าเราเห็นแล้วรู้สึกว่าเราไม่อยากช่วยความรู้สึกเราก็จะไม่ช่วย
อือฮึ
พระอยากทำบุญเราทำมันอยู่ที่ความรู้สึกเราความรู้สึกที่ผมอยากจะทำ
อ่า จริงๆชอบทำบุญเนี่ยเรื่องจริงเพราะว่าเวลาเขาเล่าวิธีการที่ไปทำบุญเขาเนี่ยครับแววตาเขามันมีความสุขแล้วก็มีการเขาเรียกว่า informative มีการใช้มือช่วยเล่าอธิบายมีการพูดถึงตัวเองมีการจับตรงนี้ก็คือออกมาจากใจ
สรุปน้องวังก็คือทำบุญ
ทำบุญครับ
เขาทำจริงทำเยอะด้วย
อ่ะเอาละ
เขาชอบทำบุญ
อ่ะ
พี่ตั๊ก
ตักเลยมา
มา
อาจารย์ถามให้หน่อยฮะปัจจุบันเนี้ย เที่ยว ล่าสุดเนี่ยยังเที่ยวอยู่ไหม
ผมขอเป็นเรื่องอื่นดีกว่า
แล้วคุณตอบ
เรื่องตอนนี้เพื่อนผมใสครับ
เรื่องอื่น ผมสายสะอาดฮะ
เรื่องเที่ยวใสๆครับ
ใช่ ผมขอเป็นเรื่องอื่นแล้วกัน
ใสๆครับ
ก็คือไม่พูดเรื่องนี้
นะฮะ ไม่พูดเรื่องนี้ครับผม
เรื่องเนี้ยมันมีตั้งแต่ก่อนกี่ปีแล้วอะที่เรารู้สึกว่าเป็นเรื่องอำแล้วคนมันคาใจทุกคนคาใจไหม
คาใจคาใจ
นั่นไง
คุณนุ้ยตักสักสามข้อ
เออนิดเดียว
จับชีพจรไปด้วยได้ไหมครับ
โอ้นี่มันขั้นสูงเลยนะฮะอาจารย์
นี่ นอกจากดูแล้วจับชีพจรก็รู้ด้วย
อันนี้โกหกไม่ได้เลย
advance เลยเนี่ย
เหงื่อออกมือเหรอครับ
อะไรฮะ
ตอบตอบ
ไม่มีครับอาจารย์ไม่มีฮะมือก็
ขอจับหน่อยได้ไหมครับ
ได้ฮะปกติดีครับผมไม่มีอะไร
อุณหภูมิร่างกายเนี่ยมันลดลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเวลาตกใจ
อ้าว
อ่าให้จับชีพจรได้ไหมครับอันนี้แม่นเลย
จับเลย
จับเลยจับเลย
อ่ะ
เที่ยวอาบอบนวดใช่ไหมครับ
อ่ะ
เที่ยวอ่างไหมครับ
อ๋ออ๋อ
เที่ยวอ่างไหมครับ
ฮะ
ตักจะโกหกก็ได้แล้วแต่
อ่างทองฮะ อ่างทอง
จังหวะน้องคือเที่ยวล่าสุด
ผม ผมไปเดินกับคิวเทมาครับผม
ผมพูดถึงเที่ยวอาบอบนวดครับ
อาบอบนวด
อืม
ผมไม่ได้ไปกับน้องครับผมแล้วมันคืออะไรครับ
ไปคนเดียวเหรอครับ
อะไรนะฮะ คืออะไรครับผม โอเค
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
จะวิเคราะห์ยังไงครับอาจารย์
โอเคพอ พอแล้ว ไม่ต้องพูดครับผม
โอเคไม่เปิดเผย
ไม่เปิดเผยไม่เปิดเผย
โอเคโอเค
อาจารย์การที่ไม่ได้เปิดอะไรเยอะรู้สึกยังไงอาจารย์
มันมันมีหลายอย่างให้ดูครับ
อ่า
นอกจากภาษากายแล้วมันจะมีเรื่องบริบทแวดล้อมนะครับพยานหลักฐาน
อ่า ครับ
แล้วก็การตอบรับของคำถามที่ถูกยิงมา
แล้วสิ่งที่คำถามแต่ไม่ได้คำตอบเมื่อกี้ล่ะคือ
ให้พวกเราเดาเอาเอง
เออ
อ่ะแล้วอันนี้อีกอันฮะสุดท้ายของพี่ตั๊กเลย
ท้ายเลยตักนะ
ครับ
ถามเขาทีว่าเขามีอะไรเกี่ยวข้องกับผู้หญิงคนนี้เปล่า
อันอันนี้กล้องกล้องจะไม่เห็นนะครับผมจะจะหันหลังแล้วเอารูปให้ดู
ไม่เห็น อ่าแล้วดูอาการสีหน้าเขา
แต่ดูก่อนนะ
ได้ฮะอาจารย์
อ่า
อ๋อโอเค
เคยเห็นมาก่อนไหมครับ
เคยเห็นมาก่อนครับผม
ชอบไหมครับ
มากฮะครับตรงๆครับ
พูดจริง
เขาโกหกไหม
พูดจริงเลยม่านตาขยาย
ใช่
ถามนี้ผู้หญิงคนนั้นเขาเป็นใครเล่าที่มาที่ไปกว่าจะได้เจอกัน
คุณอธิบายรูปนี้นะที่คุณเห็น
โอเค ผมก็เปิดดูเฟซอะไรอย่างเงี้ยพอเห็นปุ๊บผมเองก็มองแล้วว่าน่าจะมาร่วมรายการของเราได้ มา tie-in มายืนพูดอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลย forward แชร์เนี่ยแชร์รูปภาพเนี้ยไปหาน้องฟุก น้องฟุกก็บอกว่าพี่ผมเนี่ยไป search มาทั้งหมดแล้วนะพี่นะไม่มีผู้หญิงคนนี้ อยู่จริงพี่ แต่ผมก็ด่าน้องผมดิเอ้ยมึงบ้าปะเนี่ยไปตามมาใช้เงินเท่าไหร่ก็ได้
ใช้เงินค่ารถไปดู
ใช่
ใช้เงินค่ารถไปดูอ่า
ค่ารถค่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไปตามมา
อ่า
พี่ มันไม่มีอยู่จริงพี่ สิ่งที่พี่เห็นเนี่ย มันคือภาพ เอ ไอ
ก็เลยเป็นที่มาของตามหา เอ ไอ
มันมันจะมีเว็บหนึ่งครับที่ที่
เอ ไอ
เอ ไอ อ่ะ generate ได้ พิมพ์ไปเลยว่าตาสีน้ำตาลผมสีไหนแล้วเขาจะให้ภาพเราพันแบบหน้าคนพันแบบอันนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยผมใช้เอาไปสอนนักศึกษา เวลาให้จำรูปพรรณสันฐาน เพราะว่าคนเราเนี่ยมันจะมีส่วนนี้คล้ายกันส่วนนี้เหมือนคนอื่นส่วนนี้เหมือนคนนี้มองส่วนนี้ทำให้เรานึกถึงอีกคนหนึ่งการจำรูปพรรณสันฐานก็เป็นอีกหนึ่ง skill ที่นักศึกษาควรมี
สุดท้ายเลยไม่ต้องถามพี่หลุยหน่อยฮะยังเหม็นอยู่ไหม
เหม็นนะเหม็นครับอันนี้ไม่ต้องถามนะเหม็นครับ เหม็นครับ
ไม่มีพี่หลุยเขาดูแลตัวเองแล้วตอนนี้
อาจารย์ครับแล้วอย่างนี้มีมีมีสามารถเปิดสอนหรือว่าเรียนได้ใช่ไหมฮะ
ครับตอนนี้ผมก็สอนประจำหลักสูตรดุษฎีบัณฑิตอาชญาวิทยาครับที่มหาลัยมหิดลครับ
แจ๊สให้แจงไปเรียน
โอ้โห ไอสัตว์นี่ยังหนักไม่พออีกเหรอ
ขนาดไม่ได้เรียนนะนะ
โอ้โห
นะครับ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติกับรายการมากๆเลยนะฮะที่อาจารย์สละเวลาแล้วก็ให้เกียรติมาร่วมรายการด้วยนะฮะขอบพระคุณอาจารย์ตินนะครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณมากอาจารย์ครับ
ก็มาดิครับ
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิครับ